รื่องราววันนี้เกี่ยวกับ 2 ช่องดังใน YouTube อะฮะที่มีประเด็นกันเรื่อง AI เนื่องจากว่าช่องนึงเนี่ยไปบอกกับอีกช่องนึงว่าใช้ AI ทำบอร์ดเกมออกมาขายตั้งแพง แถมทำออกมาได้ไม่ดีต่างหากจนอีกช่องเนี่ยครับต้องออกมาตอบโต้บอกว่าเขาใช้ AI แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น พร้อมกับถามหาตัวจริงนะครับบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยให้เปิดหน้ามาคุยกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเนี่ยเราสรุปมาให้ในคลิปนี้แล้วครับก่อนจะไปดูคานิว่าเขามีขนมมาเอาใจน้องแมวอันใหม่แล้วครับกับ Kaniva Soft Bar ที่มาแบบเป็นแท่งเคี้ยวง่ายแล้วก็มีส่วนผสมพิเศษวิตามินบีเขามีให้เลือก 4 สูตรกันเลยนะ ทุกสูตรจะมีส่วนผสมของแคนเบอร์รี่ทอรีนและพรีไบโอติกยังไงไปจัดกันได้แล้วนะครับทั้งช่องทางออนไลน์ร้าน pet shop หรือว่าจะจิ้มตะกร้าตรงนี้ก็ได้ครับผมปักไว้ให้แล้ว คือหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกับช่อง YouTube ที่มีประเด็นทั้ง 2 ช่องนี้กันอยู่แล้วล่ะฮะช่องแรกก็คือ OHANA ที่มีผู้ติดตาม 8 ล้าน sub แล้วก็ชอบทำคอนเทนต์แนวตลกเฮฮาพาเที่ยวกินเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับกับเพื่อนๆในแก๊งกันอย่างสนุกสนานนะกับอีกช่องนึงเนี่ยที่มีประเด็นด้วยก็คือช่อง Red Remastered นะฮะหรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่าจันเรสมีผู้ติดตาม 900,000 กว่าคน แล้วก็ชอบทำคลิปแนววิพากษ์วิจารณ์หนังหรือว่าพวกยูทูบเบอร์คนดัง influ ต่างๆ เป็นหลักนี่ครับโดยล่าสุดที่มันมาเกิดเรื่องเกิดราวตรงนี้ขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าจันเรสเนี่ยเขาได้ทำคลิปของฝากนักกอล์ฟ AI ขึ้นมาเมื่อประมาณ 3 อาทิตย์ก่อนฮะซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็มีการพูดหลายประเด็นของ AI นะครับเช่นบอกว่า generative AI เนี่ยมันคือการก๊อปข้อมูลจากคนทั้งโลกอ่ะเพื่อมา train เป็น AI อย่างตอนที่คนเล่นกระแสทำตัวเองเป็นจิบิอะไรอย่างเงี้ย AI พวกนี้ก็ไปเอาภาพต้นฉบับมาฝึกทำให้มันก็เลยมีข่าวว่า AI เนี่ยโดนสตูดิโอนู่นนี่เนี่ยฟ้องร้องหรือว่าบอกว่าให้หยุดทำซะหรืออย่างในคลิปก็มีการพูดเรื่องที่ว่าการใช้ AI เนี่ยเป็นการลดต้นทุนหรือว่าลดคุณค่าของงานศิลปะลง รวมทั้งมีการพูดถึงแบรนด์ช่อง TikTok AI หรือว่าคนดังอีกหลายคนเลยที่นำ AI เนี่ยเข้ามาใช้งาน ซึ่งเลสเนี่ยเขามองนะครับว่ามันไม่มีคุณภาพหรือว่าเห็นได้ชัดเจนเกินไป ทั้งที่เป็นช่องใหญ่เป็นแบรนด์ดังมีทุนก็เยอะควรจะทำออกมาได้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งตัวเลสเองเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยก็ใช้ AI บ่อยนะทั้งที่เขาจะไม่ใช้มันก็ได้แต่ว่างานอ่ะมันจะใช้เวลานานมากใช้ skill เยอะแล้วก็อาจจะออกมาไม่ดีเท่า AI ด้วยแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่ตัวเขาต่างกับกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือเวลาเขาใช้อ่ะคนจะไม่รู้แต่ว่าเวลาคนอื่นใช้อ่ะเขารู้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเลือกที่จะใช้ AI ในจุดที่มันไม่สำคัญอย่างเช่น background อย่างนี้แต่ว่าพอเป็นจุดสำคัญเนี่ยเขาอยากจะให้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำแบบ 100% เพราะว่าอยากจะให้คนที่ใส่ใจเนี่ยได้เห็นว่าสิ่งเนี่ยเขาตั้งใจทำจริงๆซึ่งในคลิปนั้นนะครับก็มีพูดถึงคนที่ใช้ AI หลายๆคนเลยแหละครับจนกระทั่งมาถึงโอฮาน่าโดยโอฮาน่าเนี่ยเขามีการทำบอร์ดเกมออกมาขายครับช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ซึ่งเรสเนี่ยมองว่าสิ่งที่สำคัญของบอร์ดเกมเนี่ยคือดีไซน์ตัวเกม art style แล้วก็ภาพครับแล้วเรสเนี่ยก็พูดถึงบอร์ดเกมของโอฮาน่าอันนี้นะครับบอกว่ามันมีงานศิลป์จาก AI เนี่ยอยู่ในระดับ 70-80% เลย แถมไม่ใช่ AI ที่ดีด้วยนะ แต่ว่าอยู่ในระดับส้นเท้าเลยเขาบอกว่าปกเกมเนี่ยก็มีแสงเงาไม่สม่ำเสมอ ขวดมือ แก้ว พื้นหลังต่างๆเนี่ยก็บิดเบี้ยว อะไรก็ตามที่ AI จะทำพลาดเนี่ยมันอยู่ในเกมนี้หมด แต่ว่าขายตั้งราคา 1,490 บาท ซึ่งเขามองว่าทั้งที่ OHANA เนี่ยเป็นช่องที่ใหญ่ รายได้ต่อปีก็สูง แต่ว่าดันใช้ AI แบบนี้เนี่ยที่มันโจ่งแจ้งเกินไปไม่เนียนแล้วก็ยังออกมาดูไม่ดีต่างหาก เขาก็เลยต้องหยิบมาพูดถึงในคลิปนี้นะฮะพร้อมกับปิดท้ายคลิปนั้นด้วยว่าจุดสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณใช้ AI ไหม แต่เป็นว่าคุณเนี่ยใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยังเหมาะสมหรือเปล่า โดยจากคลิปเต็มของเลสเนี่ยครับที่มีความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็พูดถึงประเด็น OHANA เอาไว้ประมาณ 4 นาทีด้วยกันนะ ซึ่งหลังจากที่คลิปตรงนี้ถูก on air ไปใช่ไหมด้วยความที่ช่อง OHANA เขาก็มีแฟนคลับติดตามอยู่เยอะอะฮะพอโดนเรสพูดถึงเนี่ยมันก็เลยทำให้มีหลายคนนะครับออกมาพูดถึงประเด็นนี้กัน รวมทั้งเข้าไปคอมเมนต์ถกเถียงกันในช่องของ OHANA เองด้วย โดยก็มีทั้งคนที่อยากจะให้ OHANA เนี่ยปรับปรุงนะครับทำสินค้าใหม่แบบที่ไม่ใช้ AI ออกมา เพราะว่ามองว่าอยากจะสนับสนุนคนมากกว่า AI หรือว่ามองว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยมันยังไม่สมกับราคาเลยนะบาบากันไป แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับก็มีบางส่วนที่เข้าไปแย้งทางเรสด้วยแหละฮะบอกประมาณว่าโอฮาน่าเนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้นะว่าใช้ AI ในการทำเกมการ์ดอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยบอกเลยหรือไม่ก็มองกันด้วยครับว่าถ้าเกิดว่าคนซื้อเขาพอใจจะซื้อเนี่ยมันก็โอเคแล้วนี่นาไม่เห็นจะต้องมีปัญหาเลยนั่นนี่กันไป จนต่อมาเนี่ยทางเรสก็เลยออกมาทำคลิปสั้นถึงเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งครับเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อน ชื่อคลิปว่าโอฮาน่าเคยบอกแล้วว่าใช้ AI โดยเรสเนี่ยบอกประมาณว่าใช่ทางโอฮาน่าเนี่ยเคยพูด ซึ่งมันก็ยังดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตรงไปตรงมาว่าใช้ AI แต่เลสเนี่ยมองว่ามันเป็นแค่1ครั้งเท่านั้นจากสื่อทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ขายบอร์ดเกมหน้าตอนโปรโมทหรือการเขียนบนกล่องเกมก็ไม่มีทั้งนั้น แถมการพูด1ครั้งตรงนั้นเนี่ยยังอยู่ในช่องที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเลสก็บอกว่าถึงไม่บอกเนี่ยใครๆก็รู้ว่าใช้ AI อ่ะและปัญหาของมันเนี่ยคือทางนั้นเนี่ยใช้ AI ตั้งแต่แรกทั้งที่ไม่ได้จำเป็น เช่นถ้าเกิดว่าเอามาเนี่ยใช้เป็นแค่ตัว test เอามาลองเล่นสัก2คลิปอะไรอย่างเงี้ยมันยังโอเค หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยนะพอมันประสบความสำเร็จมากๆแล้วเนี่ยก็มีการทำ reversion ขึ้นมาจ้างศิลปินมาวาดออกแบบให้นู่นนี่นั่น ซึ่งเลสบอกว่าส่วนที่แย่ที่สุดของเรื่องเนี่ยคือไม่มีใครตั้งข้อสงสัยหรือว่าคำถาม แต่กลับพอใจกับอะไรแบบนี้ เพียงเพราะว่ามันสนุกตลกเป็นช่องโปรด และต่อไปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจที่จะเห็นอะไรที่มันเป็น AI มากขึ้น เพราะว่าในเมื่อไม่มีปัญหากับ AI สุดท้ายก็ไม่มีใครอยากจะลงทุนกับคนจริงๆซึ่งพอคลิปสั้นอันนี้เนี่ยที่พูดถึงโอฮาน่าแบบเดี่ยวๆเนี่ยถูกปล่อยออกมาใช่ไหมก็ยิ่งทำให้คนหันมาสนใจโฟกัสเรื่องเนี่ยกันเข้าไปใหญ่ พร้อมคอมเมนต์ต่อว่าโอฮาน่ากันหนักเลยล่ะครับ จนกระทั่งอาร์มนะฮะหนึ่งในสมาชิกของช่องโอฮาน่าเนี่ยเขาต้องออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ โดยเขาบอกประมาณว่า ตัวเขาอะได้รับ feedback เรื่องเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่ฝั่งนั้นลงคลิปแล้ว แต่เขาไม่อยากจะแตะไม่อยากจะ action เพราะว่าฝั่งนั้นอะไม่รู้จริง ซึ่งน้าปองพนักงานในแผนกกราฟิกของ OHANA เป็นคนทำเป็นคนวาดเป็นคนออกแบบ แต่ว่าต้องมาโดนบอกว่าใช้ AI ทำทั้งหมดอ่ะพร้อมบอกว่าบอร์ดเกมอันเนี้ย OHANA เนี่ยทำมานานหลายเดือนแล้ว โดยในยุคนั้นที่ทำเนี่ยนะ AI มันยัง gen ไม่เก่งเลย นิ้วเบี้ยวมั่งอะไรมั่ง จะ gen ยังไงให้ออกมาหน้าเหมือนพวกเขาได้สักขนาดนั้น ซึ่งถ้าเกิดถามว่าใครรักในงานศิลปะเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน บ้านเขามีแต่งานศิลปะ เขารักงานศิลปะมาก และนับถือคนที่มีฝีมือมากๆ ซึ่งเขาอยากทำบอร์ดเกมออกมาสักอันนึง ก็เลยออกแบบกติกาทั้งหมด ออกแบบตัวอักษรคำพูดทั้งหมด แต่ว่ารูปแล้วก็กราฟิกเนี่ยเขาให้น้าปองทำก็มีการโทรไปคุยกันบอกว่าทำบอร์ดเกมให้พี่หน่อยนะ เอาเป็นหน้าพวกพี่นี่แหละ แต่ว่าถ้าน้าไม่ว่างเนี่ยก็ลองใช้ AI เล่นดู ซึ่งน้าเนี่ยตอบว่าไม่พี่เดี๋ยวผมวาดเอง แต่ผมวาดมือกับพวก detail ยากๆกับไม่ค่อยสวยนะ ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอ gen AI นะ โดยอาร์มเนี่ยก็บอกว่าเอาเลยตกลง แล้วก็บอกด้วยว่าบอร์ดเกมเขาเนี่ยมีใช้ AI แค่ 20-30% เท่านั้นนะเขาบอกว่าถ้าบอร์ดเกมอันนี้เนี่ยมันไปเอาลายเส้นคนอื่นมา ก็รบกวนทักมาหาเขาที แต่เขาบอกเลยว่ามันไม่มี เพราะว่าน้าปองเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะ โดยอาร์มเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของช่องนั้นนะ แล้วก็เป็นแฟนคลับเขาทุกอย่างเลย แต่ว่าเลิกดูเลิกนับถือแล้ว เพราะว่าไม่ได้เอาข้อมูลจริงมาพูดทำให้หลายคนที่ดูเนี่ยก็เชื่อ ซึ่งเขาเนี่ยนะเป็นคนที่รักงานศิลปะมาก แต่ว่า AI อ่ะมันต้องเข้ามาช่วยเป็นเครื่องมือ เขาไม่ได้ใช้ AI gen ทั้งหมด เขาไม่ได้มักง่ายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะพออาร์มออกมาชี้แจงแบบนี้เนี่ย ทัวร์ก็เลยเหมือนจะวกกลับไปหาที่จันเลสครับ จนเมื่อวานนี้เนี่ยจันเลสเองเจ้าตัวก็เลยต้องออกมาโพสต์บนเพจฮะบอกว่า มึงอาจจะยังไม่เชื่อ แต่กูเพิ่งเคยโดนทัวร์ลงครั้งแรก ตอนที่โอฮาน่าบอกว่าบอร์ดเกมนั้นเป็นคนวาดไม่ใช่ AI แต่ผมแนะนำอะไรนะครับ อย่าเพิ่งออกตัวแรง รอดูช็อตต่อไปกูก่อน กูเพิ่งตื่น ซึ่งโพสต์นี้เองเนี่ยที่กลายเป็นประเด็นไปหนักมากเลยล่ะครับ เพราะว่าทางอาร์มโอฮาน่าเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นั้นด้วย บอกว่านี่กำลังจะทำคลิปแขวะกันไปแขวะกันมาใช่ปะขอโทษทีนะ แบบนี้ไม่ค่อยถนัดอะ่ะ มีอะไรมาคุยกันต่อหน้าเลยได้ไหม คุณหาตัวผมไม่ยาก แต่ผมหาตัวคุณยากจังเลย มีตัวตนอยู่หรือเปล่า เวลาผมมีปัญหากับใครผมชอบคุยต่อหน้า ไม่ชอบส่งข้อความ มีอะไรทักมานะ ผมแค่อยากรู้ว่าผมทะเลาะอยู่กับใคร นะครับ ส่วนทางเลสเนี่ยก็ตอบกลับคอมเมนต์นั้นนะฮะ บอกว่าถ้าผมไม่มีตัวตนผมโพสต์ไม่ได้นะครับ อย่างแรก อีกอย่างผมเป็นเกรียนออนไลน์ครับ ผมเน้นถนัดทำคลิปตอบโต้ แบบนี้สนุกมากกว่า ส่วนตัวผมไม่ได้อยากจะทะเลาะครับ สิ่งที่ผมพูดผมศึกษามาและคิดมาดีแล้ว ผมทำคลิปเกี่ยวกับ AI ผมจึงต้องยกโอฮาน่าการ์ดเกมมาเป็นตัวอย่าง เพราะว่ามีการใช้ AI ส่วนใหญ่และ make a point ว่าใครๆก็ต่างใช้ AI ทั้งนั้น แต่เมื่อผมถูกตอบโต้ว่ารู้ไม่จริงไม่ต้องพูด ไม่ได้มีการใช้ AI ผมจึงจำเป็นต้องเสนอการ์ดส่วนของผมก่อนครับ ว่าทำไมผมถึงรู้จริง จะพูดและมีการใช้ AI เดี๋ยวผมใช้เฟซส่วนตัวทักไปนะครับ โดยเลสเนี่ยก็ทักไปครับ พร้อมแคปข้อความที่แชททักหาอาร์ม OHANA เนี่ยให้ดู โดยในแชทเนี่ยบอกว่า สวัสดีครับ ผมจันเลสนะครับ ที่ทำคลิป AI เกี่ยวกับ OHANA ซึ่งอาร์มเนี่ยก็แคปแชทนั้นมานะครับ คอมเมนต์กลับเช่นกันบอกว่า ชื่อส้มตำปูปลาร้าหน้าเฉินหลง เนี่ยนะเฟซส่วนตัวขอไม่คุยด้วยนะ เสียเวลา ถ้าอยากคุยเอาตัวตนคนจริงๆ มาคุยกัน เลสก็เลยตอบกลับบอกว่าเอ้าลูกพี่ต้องการยังไงครับ ก็เฟซผมใช้แค่แบบนี้ งงครับ ถ้าจะคุยก็ทักเพจมาก็ได้ กด 2 คลิก บอกเก็ตติล่ะ ซึ่งการตอบโต้กันของทั้งคู่ตรงนี้เองแหละครับ ที่ยิ่งทำให้เรื่องเนี่ยมันใหญ่โตจนเป็นประเด็นขึ้นมา และชาวเน็ตเนี่ยรวมถึงแฟนคลับของทั้งสองฝั่งต่างก็เข้ามามุงกันเพียบเลยทำให้โพสต์นั้นเนี่ยครับมีคนแชร์กันไปถึง 1,800 แชร์พร้อมกับคอมเมนต์ที่หลากหลายมากๆนะมันมีทั้งคนที่มองว่าโอฮาน่าไม่ควรใช้ AI ในการทำมีคนที่มองว่าอาร์มเนี่ยโอ้โหดูหัวร้อนเกินไปนะรวมถึงมีคนที่เขาไม่โอเคกับเลสนะครับที่ไปยุ่งกับคนอื่น แล้วก็มองว่าคนที่ซื้อบอร์ดเกมไปแล้วเนี่ยเขาก็เต็มใจซื้อยังไม่มีใครมาอะไรกันสักคนเลยก็คือมารุมมาตุ้มทางความคิดเห็นเนี่ยกันเต็มเลย จนกระทั่งมาเมื่อวานนี้ครับตอนบ่ายเนี่ยทางอาร์ม OHANA ก็ทำคลิปชี้แจงอีกรอบหนึ่งโดยแคปชั่นครั้งนี้เนี่ยบอกว่ากำลังจะไปต่างประเทศหลายวัน เดี๋ยวหายไปนานจะคิดว่าผมหนี เลยออกมาพูดให้จบเลยดีกว่า ขอโทษในความหัวร้อนนะโอฮาน่า family นะฮะนี่แคปชั่นนะซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ยาว 5 นาทีนะครับเนื้อหาก็คือเขาบอกประมาณว่าการกระทำของเลสเนี่ยไปแตะโดนครอบครัวเขา มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยปรี๊ดไปหน่อย ก็ขอโทษที่ใช้อารมณ์มากกว่าสตินะส่วนเรื่องบอร์ดเกมเนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยเขาอยากจะสร้างอะไรบางอย่างให้คนได้เก็บเอาไว้ ก็เลยมีการดีลงานกัน 3 เดือนได้ แล้วก็ออกแบบกติกากราฟิกต่างๆนะแต่อยากจะให้งานเนี่ยมันออกมาเร็วที่สุดก็เลยบอกน้องปองไปว่าพี่ทำบอร์ดเกมนะ ไปออกแบบมาให้หน่อยใช้ AI ได้นะ เพราะว่าพี่รีบอ่ะนะปองก็บอกว่าไม่พี่ผมขอวาดเอง ก็เลยอ่ะแล้วแต่ก็ส่งให้ทันแล้วกัน ก็ได้มีการส่งงานกันไปกันมาแก้ไปแก้มาเป็นเดือนๆซึ่งตอนเห็นงานน้าปองเนี่ยอาร์มก็ถามว่าได้ใช้ AI ไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบนะมันสวยดีน้าปองก็บอกว่าใช้ครับประมาณ 20-30% ก็เลยเป็นที่มาของคำพูดในคลิปในช่อง AO ที่เขาบอกว่าบอร์ดเกมเนี่ยใช้ AI เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย AI มันก็กำลังมาคนก็เล่นกันสนุกสนาน เขาใช้ AI ในการสร้างงานศิลปะเป็นเครื่องมือ แต่ว่าไอเดียรูปแบบต่างๆเนี่ยมันเกิดจากตัวเขา และบอร์ดเกมนี้เนี่ยก็ผลิตมาแค่1ล็อตเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเขาหวังจะรวยกับสิ่งนี้เนี่ยก็คงต้องผลิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็นำไปวางขายตามร้านต่างๆ แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ เขาอยากจะผลิตมาเพื่อให้กับแฟนคลับโอฮาน่าที่ชื่นชอบในเกมการ์ดอะไรเงี้ยได้มีเก็บเอาไว้ก็แค่นั้นโอฮาน่าชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ผลิตมาเป็นล็อตๆแล้วก็จบไป เพื่อให้แฟนคลับได้มีของของพวกเขาอ่ะเก็บเอาไว้ ซึ่งปกติเนี่ยโอฮาน่าจะขายของถูกนะ แต่ว่ามีบอร์ดเกมเนี่ยที่ราคามันโดดขึ้นมา เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัด ส่วนพวกเสื้อผ้าโอฮาน่าเนี่ยจะขายอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นเอง และลายเสื้อของพวกเขาทุกลายเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้คนออกแบบ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางนั้นจะทำคลิปพูดถึงเขาอีกอ่ะ เพราะว่าบอกว่ามันสนุกดีอะไรตรงนั้นน่ะ ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าเขาจะไม่ขอยุ่งแล้ว เพราะว่าสิ่งที่ฝั่งนั้นบอกว่ากำลังสนุกอยู่เนี่ย คนอื่นอาจจะไม่สนุกด้วย พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าโอฮาน่าเนี่ยก็จะยังคงใช้ AI อยู่ต่อไป เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ย่นเวลาได้เยอะมาก หลีกหนีไม่ได้ แต่ว่าจะระมัดระวังให้มากขึ้น เขาขอโทษแฟนคลับโอฮาน่าที่อาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เขาพิมพ์เขาทำลงไปด้วยความหัวร้อนแล้วก็ขาดสติ ขอโทษจากใจ และขอย้ำอีกครั้งนะว่า ขอโทษแฟนคลับโอฮาน่าไม่ได้ขอโทษมึง จบ นะฮะอาร์มพูดไว้อย่างนี้นะ และล่าสุดเมื่อวานนี้ 4 มกราช่วง 2 ทุ่มนะครับ ทางเรดก็ได้ลงคลิปสั้นที่เขาบอกว่าเขาจะทำในตอนแรกอะนะ พร้อมแคปชั่นบอกว่าใครที่บอกว่าจะมาขอโทษมึงดูถูกกูมากเกินไปครับ นี่แหละโคชิเองของกู อันนี้ผมทำก่อนคลิปตอบกลับล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งพอดีผมถนัดแซะ โดยในคลิปเนี่ยเรดก็บอกว่าการใช้ generative AI เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ว่าต้องเลือกใช้อย่างเหมาะสม ส่วนเรื่องที่ทางโอฮาน่าเนี่ยได้ตอบกลับเป็นหลักฐานในการใช้มนุษย์ทำบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ยเลดมองว่ามันพิสูจน์อะไรไม่ได้ ในคลิปของเลดเนี่ยเลดไม่ได้บอกว่าฝั่งนั้นใช้ AI 100% อย่างน้อยก็ 70-80% มันยังมีมนุษย์วาดเข้าไปแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนหลักๆเนี่ยมันคือ AI ที่ทำให้ออกมาแย่ อย่างภาพที่ทางนั้นยกมาเนี่ยแล้วก็บอกว่าวาดเองเนี่ยเลดไม่ได้มีปัญหานะ แต่ว่าปัญหามันคือส่วนที่ไม่ได้วาด แล้วมันก็นับว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วย ซึ่งจุดที่เลนไม่เห็นด้วยก็คือบอกว่าใช้ AI เป็นส่วนน้อยแค่ 20-30% เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจากภาพที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเลดบอกเลยว่าให้ไปเลย 60-70% ที่เป็น AI อ่ะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่าเลดมั่วเนี่ยควรจะต้องขอโทษหรือว่าจะเลิกติดตามเนี่ยเขาบอกว่าก็ไปเลยรวมทั้งบอกด้วยว่าเขาเข้าใจว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยนะจะไม่รู้จักกระบวนการอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ภาพที่ยกมาเนี่ยเลยดูเหมือนว่าจะเป็นหลักฐานได้ ซึ่งเลสอ่ะรู้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเห็นนิ้วในภาพ แล้วก็บอกว่ามันเป็นการเอาภาพเนี่ยไปแปะโปรแกรม แล้วบอกให้มันลงสีเติมรายละเอียดวาดพื้นหลัง ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่บอกไปในคลิปว่ามันคือการใช้ AI โดยไม่จำเป็น เพราะว่าโอฮาน่าเนี่ยมีทั้งเงิน และก็ความสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ แล้วพอใช้ AI แล้วเนี่ยผลลัพธ์ยังโคตรแย่ เลสบอกว่าคนมาทัวร์ลงเขาเนี่ยเพราะว่าแค่ภาพภาพเดียวที่ไม่สื่ออะไรเลย ซึ่งเขาจะไม่ถือว่าไลฟ์นั้นเป็นการตอบกลับก็แล้วกัน เพราะว่าทางนั้นเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เลสสื่อคืออะไร แต่ว่าอาจจะมีติ่งฝั่งเลสเนี่ยที่ไปก่อกวนทางนั้นเนี่ยก็เลยเกิดความอยากจะปกป้องน้องตัวเอง ซึ่งเลสก็ขอโทษ รวมทั้งทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าตัวเขาเนี่ยจะเปิดเรื่องใหม่ พร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่าเสื้อยืดของโอฮาน่านั้นเนี่ยใช้ AI หรือเปล่า นะฮะโดยในคลิปนี้ของเลสเนี่ยแค่ใน Facebook อย่างเดียวก็คนดูกันไป1.2 ล้านแล้วล่ะครับคอมเมนต์กันอีกเป็นพันเลยโดยนี่เนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งคู่นะครับซึ่งทางฝั่งอาร์ม OHANA เองเนี่ยถ้าเกิดว่ายึดตามข้อความครั้งสุดท้ายที่เขาได้บอกเอาไว้เนี่ยก็คืออาจจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวหรือว่ายุ่งอะไรกับประเด็นตรงนี้แล้วล่ะฮะส่วนทางด้านฝั่งจันเรดเนี่ยก็บอกไว้ตั้งแต่ในแคปชั่นล่าสุดแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งแถมมีการทิ้งท้ายเรื่องเสื้อยืดเอาไว้อีกต่างหากเนี่ยก็อาจจะมีอีกคลิปนึงตามมาในเร็วๆนี้ก็ได้ครับยังไงก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะซึ่งนี่เองเนี่ยก็เป็นมหากาพย์ดราม่า AI นะครับของ2ช่อง YouTube ดังที่ออกมาพูดถึงกันจนคนแชร์กันไปหลายพันเพจดังต่างๆหยิบยกไปทำข่าวกันเพียบรวมถึงมีคนเนี่ยพูดถึงกันไปเยอะแยะมากมายจนถึงณตอนนี้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างมองว่าการใช้งาน AI เนี่ยมันผิดไหมใช้ได้นะแต่ห้ามเยอะควรเน้นคุณภาพมากกว่าหรือว่าจะใช้ยังไงก็ไม่ผิดเพราะว่า AI เนี่ยมันคืออนาคตโลกเราต้องเป็นไปอย่างนั้นอยู่แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกด Subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นผมรักนะครับจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเอง Subscribe ไว้ได้เลยฮะและที่สำคัญนะใครเล่น IG ก็ follow LuckFast กันได้ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ